มีชื่อว่าฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์ก็คือว่าถ้าเป็นงานที่เรานั้นต้องแลกทักษะของเรานะครับไปเพื่อที่ว่าจะไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ อย่างเช่นนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าหากว่าใครถึงแม้เราเรียนอยู่หรือไม่เรียนก็ตามนะขอแค่เรามีทักษะที่สามารถที่นำไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของเราก็เพียงพอแล้วนะ อย่างเช่นนะเรานั้นสามารถที่จะเขียนบทความได้นะ เราก็สามารถที่จะไปโพสต์ที่เว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับรับงานออนไลน์ก็คือรับฟรีแลนซ์เนาะอย่างเช่นนะเว็บไซต์ที่ผมจะยกตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมดูเนาะมันมีงานหลากหลายงานในเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของคนไทย แล้วก็เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างของเว็บไซต์ของต่างประเทศด้วยเผื่อใครมีทักษะภาษาอังกฤษอยากไปโพสต์อยากไปหางานเป็น worldwide ก็คือทั่วโลกนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์นี้กันเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Fastwork นะครับผมนะคือเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับงานออนไลน์ของคนที่จะทำเป็นฟรีแลนซ์นั่นเองทุกคนนะก็คือเรามีฟรีแลนซ์มืออาชีพอ่ะเรานั้นนะครับก็คือเรานั้นจะไปเป็นหาฟรีแลนซ์เพื่อธุรกิจหรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนนะเราก็จะมาหางานก็คือเป็นการเริ่มต้นหาเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์นั่นเองนะตอนนี้ผมก็ล็อกอินในบัญชีของผมแล้วนะครับ ซึ่งนะครับฟรีแลนซ์นะครับเราสามารถที่จะมาแลกทักษะของเรากับปัญหาของลูกค้านะครับอย่างเช่นนะเราสามารถที่จะเป็นในส่วนของเราสามารถที่จะดีไซน์หรือเรามีทักษะในส่วนการออกแบบโลโก้นะครับเดี๋ยวหรือเกี่ยวกับการออกแบบแบนเนอร์โฆษณาพวกนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะมาโพสต์งานของเราได้ที่นี่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะผมจะยกตัวอย่างโลโก้เลยนะเป็นงานง่ายๆเนาะที่ว่าไม่ใช่ง่ายหรอกก็คือเป็นงานที่มีคนนะเปิดรับเยอะมากเนาะอันนี้คือ หนึ่งพันห้าสิบ งานนะที่มีการโพสต์รับงานอยู่นะครับ มีการเริ่มต้นงานอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะอันนี้ก็ เจ็ดพัน บาทนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเรานะจะ ตั้งราคาแบบไหนนะครับแต่ว่าแนะนำนะให้เรานะตั้งราคาที่เป็นราคามาตรฐานเนาะจะได้ไม่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไร เพราะว่ามีหลังๆคือว่าบางคนนะตั้งราคามันน้อยเกินไปนะผมตรงนี้เนาะก็คืออยากให้ตั้งราคาให้มันกับสมกับ สมกับงานที่เราทำอยู่ตรงเองนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของงานอื่นอย่างเช่นการทำ เอส อี โอ ใครที่สามารถที่จะเป็นในส่วนของใครที่สามารถที่จะทำแบบสอบถามก็ตรงนี้ได้นะก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับแบบสอบถามก็มีเนาะใครที่มีความสามารถเขียนโปรแกรมนะก็มาโพสต์งานเกี่ยวกับโปรแกรมได้ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Web Develop นะก็คืองานด้าน Web Develop หรือทางด้าน Mobile Application ก็คือเขียนแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับก็ใครสามารถที่จะเขียนแอปพลิเคชันก็มาโพสต์งานตรงนี้ได้เนาะอ่ามีคนมาจ้างทุกคนนะนี่ทุกคนนะเริ่มต้น ห้าพัน บาทเนาะมีคนมาจ้าง ยี่สิบสาม คนแล้วทุกคนตรงนี้เนาะอ่าก็เยอะมากทุกคนนะงานนี้คือแน่นอน เราทำงานเสร็จนะครับ แล้วก็ เราแก้ปัญหาให้กับลูกค้าเสร็จนะเราก็จะได้รับเงินจริงๆนะก็เป็นงานที่หนึ่งนะในส่วนของ อันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเว็บต่างประเทศกันนะครับสำหรับเว็บต่างประเทศในส่วนของคลิปนี้ก็คือเว็บไซต์ Fiverr นะครับก็เว็บไซต์นี้ก็เริ่มต้นงานด้วย ห้า ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนั่นเองเนาะมีงานเหมือนกับในส่วนของ Fastwork เหมือนกันคือมีงานเยอะนะครับจะเป็น graphic design digital marketing นะครับอ่า Writing Translation นะ Video Animation นะครับอ่าอันนี้ก็ Music Audio นะใครที่สามารถที่จะอัดคลิปอัดวิดีโออัดเสียงของตัวเองทุกคนขอไปนะคืออัดเสียงเนาะเราก็มาอ่า voice over อะไรพวกนี้นะก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็เกี่ยวกับ business นะเกี่ยวกับ trending นะสมมติว่าเราสามารถที่จะทำเกี่ยวกับวิดีโอตัดต่อวิดีโอนะครับเราก็มาที่หัวข้อวิดีโอแอนิเมชันตรงนี้เนาะเราก็เออไม่ใช่ดิเราก็โพสต์เนาะงานของเรานะครับแล้วก็ใส่แท็กเกี่ยวกับอ่าวิดีโอแอนิเมชันเนาะคือประเภทเนาะมันก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะนี่ทุกคนนะงานนี้ก็เริ่มต้นที่ สิบห้า ดอลลาร์อันนี้ สี่สิบ ดอลลาร์เนาะสามสิบ ดอลลาร์อันนี้ก็สิบ ดอลลาร์นะครับอ่าหนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็มี ห้า ดอลลาร์ก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะก็ ลองมาโพสต์งานตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะอันนี้คือเป็นในส่วนของงานที่เกี่ยวกับอ่า ฟรีแลนซ์นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูงานที่สองกันนะครับสำหรับงานที่สองนะครับก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์ทุกคนนะอ่าเราก็สมมติว่านะไม่ใช่สมมติเรานะอ่าสมมติว่าตอนนี้แหละสมมติแหละตอนนี้นะเรามีกล้องของตัวเองนะครับเรามีกล้องของตัวเองนะครับนี่คือกล้องเนาะเราก็ไปถ่ายรูปภาพนะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าผมแนะนำจริงๆให้เรานิสเลยคือเรานับเจาะกลุ่มเป้าหมายเลยนะว่าเรานั้นจะถ่ายภาพรูปแบบไหนนะครับอย่างเช่นรูปภาพเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ทำเกี่ยวกับอาหารเนาะถ่ายเกี่ยวกับอาหารแต่ว่าแนะนำให้เราไปดูด้วยในเว็บไซต์ที่เราจะไปขายภาพนั้นว่าตอนนี้มีคนค้นหาเยอะเกี่ยวกับรูปภาพประเภทไหนเราก็ไปถ่ายรูปภาพประเภทนั้นให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะแล้วก็นำไปขายบนเว็บไซต์เนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหนึ่งเว็บไซต์ให้ดูนะครับและนี่คือเว็บไซต์ Shutterstock นะครับก็เป็นเว็บไซต์ในตำนานเลยเนาะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เรานั้นสามารถที่จะนำภาพของเรานั้นมาขายได้ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเป็นวิดีโอนะเป็นเพลงก็สามารถจะนำมาขายที่เว็บไซต์นี้ได้เลยทุกคนนะก็นะครับอ่าเราก็อย่างเช่นนะที่เราบอกมาเมื่อกี้ว่าเออเรามาดูก่อนว่าเว็บไซต์นี้นะผมมีคนค้นหาเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดนะอ่าอันนี้ก็คือเกี่ยวกับอ่าภูมิทัศน์ฤดูหนาวแล้วก็ไปถ่ายรูปเกี่ยวกับภูมิทัศน์ฤดูหนาวเนาะอ่าอย่างเช่นเรากดเข้าไปปั๊บนะแล้วก็ดับเราไปดูว่าเออภาพแนวไหนอ่ะที่คนเขา search แล้วก็ที่คนเขาซื้อนะครับมากที่สุดนะครับเราก็ไปดูอ่ะอย่างเช่นคือภาพแนวนี้ทุกคนนะเราก็ไปถ่ายรูปภาพที่เกี่ยวกับฤดูหนาวเนาะอันนี้คือของต่างประเทศเนาะแน่นอนคือประเทศไทยของเราคือไม่มีใช่ไหมในส่วนของฤดูหนาวเนาะฤดูหิมะใช่ไหมไม่ใช่ฤดูหนาวหิมะเนาะแล้วก็นับไป ไปถ่ายเกี่ยวกับอย่างอื่นก็ได้เนาะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหิมะอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือเป็นเว็บไซต์ของ Shutterstock นะครับ เกี่ยวกับฤดูร้อนก็ได้อ่ะเราก็มีฤดูร้อนของประเทศไทยของเราเนาะเราจะทำเป็นกราฟิกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือเราจะไปถ่ายภาพก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าหากเป็นแบบนี้คือจะเป็นในส่วนของกราฟิกมากกว่าเนาะถามว่าเรามีทักษะในการที่เราจะออกแบบกราฟิกเราก็มามาออกแบบกราฟิกเกี่ยวกับ summer เนาะธีม summer เนาะเผื่อว่ามีคนเขาจะนำไปใช้ในเว็บไซต์ของเขาหรือจะนำไปใช้ในส่วนของเพจของเขาก็มาซื้อในส่วนของภาพที่ Shutterstock ก็มีคนมาซื้อเป็นล้านคนเลยทุกคนเนาะฉะนั้นก็ถ้าใครมีทักษะเหล่านี้ก็มาลองลุยได้เลยนะครับผมสำหรับงานที่สามทุกคนนะงานที่สามนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการ ทำเว็บไซต์ทุกคนนะอันนี้คือแต่ว่าเรานะไม่จำเป็นที่ต้องไปเขียนโค้ดเองนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมันมีในส่วนของเครื่องมือในการทำเว็บไซต์เยอะนะครับก็คือเราจะมาทำเว็บไซต์แล้วก็ทำเนื้อหาแล้วก็ลงโฆษณาในส่วนของเว็บไซต์ของเรานะครับในส่วนนี้คือเราจะรับโฆษณาจาก Google AdSense นั่นเองทุกคนนะตรงนี้เนาะ ในส่วนของอการเว็บสร้างสร้างเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำได้เอง หรือเราจะไปจ้างให้คนมาสร้างเว็บไซต์ให้กับเราได้ตรงนี้เหมือนกันเนาะ เว็บไซต์ที่ผมแนะนำนะครับ ที่เราจะทำตรงนี้นะครับผมมันมีประโยชน์มากทุกคนนะคืออย่างเช่นเนาะเราสามารถที่ติดแบนเนอร์ของ แบนเนอร์ของสินค้าของเราเองนะครับอ่ะอย่างเช่นของอันนี้ทุกคนนะก็จะมี Product ก็คือสินค้าเราสามารถขายสินค้าของเราเองก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเราทำในส่วนของบทความเนาะในส่วนของบทความในเว็บไซต์ของเราเนาะเราสามารถจะแปะลิงก์ Affiliate นะคือลิงก์สินค้า digital product ก็ได้เหมือนกันในการที่เราจะขายเนาะแล้วก็เราสามารถที่จะนำ ในส่วนของ ลูกเล่นต่างๆเนาะคือในส่วนของสินค้าอื่นๆมาดึงเข้ามาอยู่ในส่วนของเราได้อย่างเช่นเกี่ยวกับ ลดราคาคือคูปองลดราคาพวกนี้นะผมนะคูปองลดราคาของ Lazada ของ Shopee พวกนี้เราก็สามารถจะนำมาใส่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะแล้วก็เว็บไซต์ถ้าว่าเรามีของตัวเองนะครับเราก็จะยั่งยืนตรงที่ว่านะครับอ่า มันมีข้อเสียแค่แค่อันเดียวคือว่าถ้าว่ามีคนเจาะระบบแค่นั้นเองเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าที่เหลือคือ ถ้าเราเพิ่งอย่างเดียวก็คือทางของแฟนเพจเนาะของ Facebook เนาะถ้าหากว่า Facebook มันปิดไปก็จะหายไปใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเว็บไซต์ของตัวเองมันก็ถ้าเรามีเว็บไซต์ของตัวเองมันก็จะไม่หายไป แต่ว่าเราก็ต้องต่ออายุของโดเมนด้วยอันนี้คือเราต้องไปศึกษา เพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเนาะในส่วนของรายได้นอกจากการที่เรานั้นทำในส่วนของเว็บไซต์ affiliate ไม่ใช่เว็บไซต์ของ AdSense นั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับและนี่นะก็คือตัวอย่างเนาะของเว็บไซต์นะที่สามารถที่จะหาเงินจาก Google AdSense ได้เนาะอันนี้คือเว็บไซต์ของต่างประเทศทุกคนนะเราจะเห็นว่าเขาจะเขียนนะครับเนื้อหาอย่างเช่นอันนี้คือนี่ฮะเนื้อหาเกี่ยวกับ ทองคำนะครับอ่าอันนี้เขาก็จะเขียนเนาะเกี่ยวกับเนื้อหาของเขาในเกี่ยวกับทองคำเนาะแล้วก็คุณผู้ชมจะสังเกตที่ทางด้านขวามือทุกคนนะนี่ทุกคนนะ มันเขียนว่า อ่า ad นะครับอ่านี่เนาะมันเขียนว่า ad by Google ทุกคนนะนี่ทุกคนนะ ad by Google นะครับอ่านี่ทุกคนนะนี่ทุกคน ad by ad by Google นี่ทุกคนนะคือมาจากที่ Google AdSense นั่นเองนะครับอ่าเราสามารถจะวางพื้นที่เนาะพื้นที่สำหรับการลงโฆษณาเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะแล้วก็นะครับอันนี้คือเราสามารถที่จะ หาโฆษณานะจากคนอื่นได้เหมือนกันคือจากบริษัทอื่นๆมาวางไว้ก็ได้เหมือนกันเผื่อว่าสมมุติว่าเว็บไซต์ของเรานั้นมีการเติบโตนะมีคนเข้ามาดูนะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานั้นเยอะนะครับแล้วก็ไป เข้านะครับในส่วนของเว็บไซต์ไปไปเข้าในส่วนของ สินค้าตัวหนึ่งเนาะแล้วก็เขาอยากมาลงในเว็บไซต์ของเราเราก็สามารถที่จะทำแบนเนอร์นะครับแล้วก็มาวางไว้ในส่วนของเว็บไซต์ของเราได้เลยตรงนี้นะครับผมนะคือเป็นการเป็นเสมือนกับว่าเป็นการเช่าที่ทุกคนนะสมมติว่าเรามีที่ดินใช่ไหมมีคนต้องการ ปักป้ายโฆษณาเนาะของอย่างเช่นของรถยนต์พวกนี้นะเรามีพื้นที่ทำเลดีเนาะเขาก็จะมาเช่านะพื้นที่ของเรานะอย่างอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเขาก็จะมาเช่าพื้นที่บนเว็บไซต์ของเราเพราะมีคนมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราเยอะเนาะเราก็สามารถที่ทำเงินณตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับมาถึงงานออนไลน์งานที่สี่นะก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการทำช่องยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับผมนั่นคือเป็นการเปิดช่องใน YouTube นะครับก็คือกติกาของเขาคือจะมีให้เรานั้นนะครับมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็มีชั่วโมงรับชมภายใน สิบสอง เดือนนั้นนะครับอยู่ที่ สี่พัน ชั่วโมงนะครับถ้าหากว่าครบตามเงื่อนไขนี้นะเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับทาง YouTube ได้แล้วนั่นเองนะครับส่วนเราต้องทำอะไรเอ่ยนะเราก็ทำคอนเทนต์นะครับทำวิดีโอนะลงใน YouTube นะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็ได้เนาะที่เราสามารถที่ทำได้อย่างเช่นถ้าเราจะไปสายเกี่ยวกับการสอนก็จะมีเกี่ยวกับสอนทักษะที่เรารู้นะสิ่งที่เรารู้เราก็สอนได้หรือเกี่ยวกับ vlog นะ vlog ก็คือการเดินทางเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของ ช่อง YouTube หนึ่งนะที่เกี่ยวกับการเดินทางพวกนี้นะผมนะแล้วก็เกี่ยวกับอาหารก็ได้เหมือนกันสมมติว่าเราสามารถที่ทำอาหารได้แล้วก็อัดคลิปเนาะก็คือตั้งกล้องแล้วก็อัดคลิปสอนทำอาหารหรือทำอาหารไม่ต้องสอนก็ได้คือทำอาหารเพราะว่ามีบางคนนะครับผมนะชอบนะการดูคนทำอาหารก็ได้เนาะหรือถ้าเราเป็นสายกินนะเราก็สามารถที่ทำช่อง YouTube แนะนำร้านอาหารหรืออ่ากินอาหารให้กับท่านผู้ชมดูนะก็เผื่อว่าบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไม่ค่อยหิวข้าวเนาะถ้าเราถ้าเขาดูคลิปของเราเกี่ยวกับการทานอาหารเขาก็จะทำให้รู้สึกอยากทานก็เป็นไปได้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับช่อง YouTube หนึ่งให้ดูนะครับอย่างเช่นช่องนี้นะครับก็คือ Ben ที เค เนาะคือเป็นช่อง YouTube นะเกี่ยว กับนะครับผมนะคือเขาบอกว่าว่าเออถ่ายคลิปวิวต่างๆเนาะคือเขาเข้าเข้าไปไหนเนาะเขาก็จะถ่ายเนาะเหมือนนี่คือนะครับเขาไปที่อ่า วานาก้านะครับที่เขาเขียนตรงนี้เนาะอ่าอันนี้ก็คือนิวซีแลนด์เนาะอ่าเขาก็ถ่ายคลิปแบบนี้ไปเนาะแล้วก็ดูผู้ชมนะครับอ่ามีคนดูอันนี้คือประมาณ สองแสน กว่าคนนะอันนี้ สี่หมื่น กว่าคนอันนี้ เจ็ดหมื่น กว่าคนเนาะซึ่งนะครับอ่าจะเป็นในส่วนของ passive income ตรงที่ว่าเนาะสมมติว่าเขาลงคลิปตอนนี้ใช่ไหมแล้วก็ปีหน้ามีคนยังดูอยู่นะคลิปของเขานะผมก็คืออ่าคลิปนี้ก็ยังสามารถที่ทำรายได้ให้กับเขาได้อีกเหมือนเดิมนะครับโดยที่ว่านะเขานอนอยู่ก็มีเงินเข้ามาในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองเนาะฉะนั้นก็นะครับเราจะเลือกนะครับคอนเทนต์ไหนนะผมเราก็ดูด้วยเนาะว่าคอนเทนต์บางคอนเทนต์คือจะเป็น active income เนาะคือว่าทำไปตอนนี้คือเขาดูแค่ตอนนี้แล้วก็ปีหน้าเขาไม่ดูแล้ว ก็คือประมาณว่าเป็นช่วงกระแสคือกระแสมาตอนนี้ก็คือจะสามารถดูแค่ตอนนี้อย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้า ไทยนะทำเกี่ยวกับเนื้อหาที่คนดูได้ทั้งปีเนาะก็คือเขาก็จะจะก็จะมีคนมาดูมาเรื่อยๆทุกคนนะตรงนี้เนาะอย่างเช่นเกี่ยวกับทำอาหาร พวกนี้ก็จะมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับช่องทางสุดท้ายคือช่องทางที่ ห้า ก็คืองานที่ ห้า คือเป็นงานเกี่ยวกับการทำ Affiliate Program นั่นเองนะซึ่งนะครับเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำ ที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้นะผมก็คือก่อนหน้านี้คือจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะครับผมนะก็คือว่าถ้าใครนะครับสามารถที่จะทำสามงานนี้นะไม่ใช่ถ้าหากว่าใครมีเว็บไซต์ก็สามารถที่ทำงาน Affiliate Program ได้ ถ้าใครทำ YouTube ก็สามารถที่ทำงาน Affiliate Program ได้ก็คือว่ามันทำให้เรานั้นนะครับผมก็คือว่าทำอย่างเดียวแต่ว่าสามารถที่จะลงงานได้ สอง งานนะผมอย่างเช่นเราทำเว็บไซต์ เราสามารถที่จะนำเกี่ยวกับสินค้าของ Affiliate นะครับผมนำมา มามาวางได้เนาะคืออ่าอันนี้คือเป็นในส่วนกลยุทธ์ต่างๆเนาะคืออย่างเช่นเนาะการทำ Affiliate Program นี้คือว่าเราต้องทำคอนเทนต์นะครับก็คือทำคอนเทนต์อย่างไรให้มีคนมารับชมวิดีโอของเรา ให้มีคนมารับชมในส่วนของเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเราเนาะ Affiliate Program ก็คือว่านะเราไปสมัคร Affiliate Program กับทางเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนาะตอนนี้ผมจะแนะนำก็คือ สอง เว็บไซต์คือ Lazada กับ Shopee เนาะสมมติว่าเรานับนำสินค้าจาก สอง เว็บนี้นะครับผมนั่นก็คือจาก สอง ช่องทางนี้แล้วก็มาวางไว้ในส่วนของเว็บไซต์ สมมติว่าเรามีเว็บไซต์ก็อ่าอันนี้คือเว็บไซต์เนาะอันนี้คือเกี่ยวกับคอนเทนต์เนาะเรามีเว็บไซต์เราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ใช่ไหมก็คือเป็นการรีวิวนะรีวิวสินค้าที่เราจะมาแนะนำนะครับแล้วก็ feedback ก็คือเป็นการตอบกลับเนาะแล้วก็ analyst analyst ก็คือเป็นเกี่ยวกับการการวิเคราะห์นะอ่าอ่าพวกนี้นั่นแหละเนาะแล้วก็ในส่วนของ target คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะแล้วก็ search ก็คือค้นหาเนาะเราต้องไปค้นหาก่อน ครับเราต้องไปค้นหาก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานั่นคือใครนะสมมติว่ากลุ่มเป้าหมายของเราของเรานั่นคือในส่วนของคนที่ชอบรัก ในส่วนของอรถยนต์นะครับ เราก็ไปทำไปหาสินค้านะครับที่ Shopee หรือไม่ก็ Lazada เกี่ยวกับรถยนต์นะครับอ่าจากนั้นก็เราก็มาทำคอนเทนต์นะครับอ่าแล้วก็มาดู feedback นั่นเองทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนของตัวอย่างเนาะในส่วนของเว็บไซต์ที่เราสามารถไปสมัคร Affiliate ตรงนี้ได้นะครับ เว็บไซต์แรกก็คือเว็บไซต์ของ Shopee Affiliate นะครับคุณก็ไป search หาได้เนาะครับนะครับ ก็อันนี้คือกดเลยเนาะกดตรงนี้ปั๊บเลยแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะตรงนี้เนาะอ่าก็จะมีสินค้าให้กับเรานะครับ เราก็ไปดูสินค้าในส่วนของเว็บไซต์ของ Shopee ได้เลยเนาะซึ่งสินค้านะผมอันนี้คือยกตัวอย่างเนาะแต่ว่าอ่าหน้าของ Affiliate จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็สมมติว่าเราเรามีลูกค้าของเราเกี่ยวกับอะไรเมื่อกี้กับรถยนต์ใช่ไหมเราก็อ่า หาหน้าสินค้าคือเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ อ่ารถยนต์เนาะ รถยนต์ นะครับนี่ทุกคนนะแล้วก็จากนั้นก็นะไปดูสินค้าอะไรบ้างนะที่เกี่ยวกับรถยนต์เนาะอย่างเช่นเกี่ยวกับอันนี้นะผมก็คือเป็นเกี่ยวกับการตั้งมือถือเนาะที่จับมือถือในรถยนต์นะแล้วก็ไปในไปเข้าในส่วนของระบบของ Affiliate แล้วก็ไปดูสินค้านี้แล้วก็นำลิงก์ Affiliate แล้วก็ไปตั้งไว้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยตรงนี้เนาะอันนี้คือของ Shopee เนาะเราสามารถที่จะไปสมัครของ Shopee Affiliate ได้เลยนะครับผมนะก็นะครับผมนะก็ไปที่เว็บไซต์เราพิมพ์ว่าโปรอ่า Shopee Affiliate นะครับแล้วก็จากนั้นก็กดกดเลยตรงนี้นะครับจากนั้นก็ เราก็กดสมัครสมาชิกนะครับอ่าสมัครใหม่เนาะกดสมัครใหม่แล้วก็สมัครแล้วไม่ก็เชื่อมต่อกับ Shopee ของเราได้เลยตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คืออช่องทางแรกที่เราจะสมัคร Affiliate กับ Shopee Affiliate นั่นเองนะครับต่อมาก็คือเป็นของ Lazada Affiliate นะครับก็มีเหมือนกันเนาะ Lazada Affiliate โปรแกรมเนาะโปรแกรมสร้างรายได้ด้วยค่าคอมมิชชั่นกับ Lazada เนาะแชร์กระจาย ได้รายได้รัวๆก็คือว่าเป็นการแชร์ลิงก์นะครับอ่าลิงก์ของ Lazada เนาะอ่าก็คือเป็นลิงก์ของสินค้าที่ผมบอกเมื่อกี้แหละก็คือ เราก็ไปสมัครสมาชิกกับเขานะครับ จากนั้นก็นะมันจะมีแบรนด์เยอะเนาะไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee เนาะแล้วก็มาทำการนะครับขายสินค้านะผ่านในส่วนของเว็บไซต์ของเราแต่ไม่ก็ผ่านในส่วนของอช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าในส่วนของงานนี้นะผมนะครับมันสอดคล้อง เราต้องทำนะผมนะร่วมกันว่าจะเป็นเราจะไปหาช่องทางนะที่เราจะไปโปรโมทนะลิงก์สินค้าของ Affiliate ก็คือไม่ว่าจะเป็นของอ่า TikTok ก็ได้เหมือนกันอ่า ไอ จี ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าที่ไหนก็ได้ที่เป็นโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะอ่าแล้วถ้าเรานะมีในส่วนของเว็บไซต์ของเราเองนะเราก็สามารถที่นำลิงก์ Affiliate มาวางไว้ในส่วนของเว็บไซต์ของเราเอง หรือถ้าเรามีในส่วนของช่อง YouTube ของเราเองเราก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้านั้นๆแล้วก็แปะลิงก์ Affiliate ที่รายละเอียดคลิปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะและนี่นะผมนั่นก็คือเป็นในส่วนของงานห้างานออนไลน์ได้เงินจริงนะอันนี้คือได้เงินจริงๆเลยทุกคนนะอันนี้คือผมการันตีเลยทุกคนนะถ้าคนสามารถที่ทำห้างานนี้นะไม่ว่าจะเป็นงานใดงานหนึ่งนะผมการันตีเลยว่าคุณสามารถที่จะหาเงินได้จริงๆเนาะซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากมีเงินเยอะหรือมีเงินน้อยคุณก็ต้องไปพัฒนาทักษะของคุณเองไปศึกษาต่อเนาะไปเรียนรู้ศึกษาต่อพัฒนาทักษะของเราต่อนะว่าเราต้องทำยังไงบ้างสมมติว่าเราเลือกนะในส่วนของงานของการเป็นฟรีแลนซ์เนาะแน่นอนคือเราต้องแลกกับเวลาด้วยนะครับแต่ว่าบางฟรีแลนซ์นะทำเงินต่อปีได้เป็นหลักล้านบาทก็มีเนาะอ่าแล้วก็ถ้าว่าคุณเลือกในส่วนของ YouTube นะคุณก็ไปหาเกี่ยวกับคอนเทนต์ทำ YouTube ลงแต่ว่าคุณต้องทำต่อเนื่องเนาะไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้จะได้เงินเยอะเลยไม่ใช่เนาะเราก็ต้อง ขยันเนาะเพราะว่าเราเป็นในส่วนของในตัวเองเนาะไม่มีใครมาคอยตักเตือนเรานะเราเนี่ยแหละที่ต้องตักเตือนตัวเองเนาะเพื่อเป้าหมายยิ่งใหญ่ของเราก็คือครอบครัวของเรานั่นเองเนาะทุกคนนะก็ก็คิดว่านะทุกคนอยากเห็นภาพนี้แหละเนาะก็คือเราพาครอบครัวของเรานั้นไปเที่ยวเนาะไปประมาณว่าเอออิสระภาพในนางเอกเนาะคือไปท่องเที่ยวแล้วก็พาทุกคนที่เรารักนั้นไปท่องเที่ยวไปผ่อนคลายพวกนี้นั่นเองเนาะก็ถามว่าใครนะครับซึ่งชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เดี๋ยวผมจะหาในส่วนของช่องทางหาเงินอื่นๆ หรืออาจจะเป็นการเจาะลึกเกี่ยวกับการหาเงินด้วยวิธีการเป็นฟรีแลนซ์นะครับเจาะลึกแบบละเอียด แล้วก็เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการขายภาพ แล้วก็การเกี่ยวกับการทำ Affiliate เนาะซึ่ง ห้า งานนี้แน่นอนทุกคนนะคุณสามารถทำได้เลยเนาะโอเค ทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ